บ้านพี่อุดรตอนนี้หน้าหนาวแล้วบ้านน้องทั้งนั้นหน้าหนาวอย่างพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องนั้นมีผัวยัง น้องนั้นมีผัวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้าง
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับฮันเหมือนเดิมนะครับผม joker hunter นะฮะ วันนี้ก็อยู่กับเกม สล็อตโรม่านะครับผมก็ ขอกด auto spin ไป50ทีนะครับผมวันนี้มาแบบคอนเทนต์ bet หนักๆหน่อยนะ สองลายเฮ้ยขวาหน้าช่อง เอ้ยเอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่นะเพื่อนๆนะ โอเค ไหลได้อยู่ไหลได้อยู่นะครับผม ก็ ขอกล่าวไว้ก่อนนะครับผมใครที่เข้ามาใหม่นะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ เพื่อที่ผมจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมจะได้มีทุนทำ EP ต่อไปนะ วันนี้ก็มาแบบ bet หนักหน่อย bet สุดตั้งแต่ แรกๆเลย ประจำ bet 150เลยนะครับผมแคม bet เลยนะฮะ โอ้โหเสียดายว่ะไม่ไหลต่อนะไม่งั้นนี่สวยเลยนะครับเพื่อนๆ นึกว่าจะแตกโบบะซะแล้ว นี่ไหล <laughs> ไหล ไหลแบบนี้ไม่ได้นะครับโอ้เสียดายว่าขวานไม่เข้านะ ขวานเข้านี่รู้เรื่องเลยนะเพื่อนๆเขื่อนปลาช่อนเลยนะครับผมโอ้หน่วงโอ้เกมหน่วงค้างจัดเลยอะ300 บาทสวยครับ โอ้นึกว่า5ช่องซะอีกไม่งั้นได้300ไปแล้ว ก็ยังถือว่าได้อยู่นะครับผม โอ้โบนัสก็ไม่น่าจะได้ฟันแล้ววันนี้ ชึก อุ๊ย สวย สวยงามตามท้องเรื่อง ตามท้องเรื่องครับ คอมโบ5เข้าฟรีเกมนะผม900 บาทเลยนะ คอนเทนต์เป็นหนักหน่อยนะวันนี้ ก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์คลิปนี้หน่อยนะครับผมจะได้มีทุนมาแจกต่อนะครับ จะได้ไม่ต้องอะไรมากนะครับผมคอมโบ4เข้าครับ 1,100 บาทน่าจะไม่จ่ายแล้วเนาะ น่าจะหมดแค่นี้เอง ขออภัยถ้าเสียงลมเข้านะครับผม ก็ ถือว่าเอาเรื่องอยู่ ได้อยู่นะครับผมเรา เล่นสล็อตเราต้องตั้งเป้าหมายไว้นะเพื่อนๆนะ ผมบอกเลยว่าเล่นสล็อตต้องตั้งเป้าหมายไว้นะครับผม คลิปนี้ผมน่าจะตั้งเป้าหมายไว้ไม่เยอะนะครับผมเอาให้ถึงสัก 5,000 พอนะ เฮ้ยลายเดิม2ครั้งเลยเหรอ เฮ้ย โล4ช่อง2ครั้งเลยวะเพื่อนๆถ้า5ช่องนี่บันเทิงจริงๆนะเมื่อกี้ ถ้าถึง 5,000 ก็ พอนะครับผมเราถือว่า บรรลุเป้าหมายของเราแล้วนะครับ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยเอียงวะ 1,000 4,000 ไหลแล้วว่ะเพื่อนๆมันจะไหลกลับมา เห <laughs> มือนเดิมไม่ได้นะ อีกนิดเดียวจะถึงเป้าหมายของเราแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ ไปกันต่อไปกันต่อ เราจะไม่หยุดนะ มันต้องถึงดีเพื่อนๆใครจะไปซวยแบบ หมดตูด ใครจะไปซวยหมดตูดขนาดนั้นใช่ไหมครับ มันต้องมาแหละผมสัมผัสได้ เฮ้ย โอ้เสียดายโบนัสไม่เข้านะครับผม นี่ สวยครับ สวยครับองุ่น สวยครับ เรียบร้อยครับขวานเข้าครับเพื่อนๆชื่อคอมโบ6สวย เอาเรื่องขวานลงไหมโอ้ไม่มาไม่งั้นคอมโบ7เข้านี่20 free spin เลยนะเพื่อนๆได้มา1,000ก็ ถึงเป้าหมายแล้วนี่หว่า พอครับผมหมด free spin นี้ พอแล้วนะครับ ผมจะได้นำ ถอนเงินนะ เฮ้ย เฮ้ย โอเค เศษเกินก็ผมจะ ถ้ามันเกินนะเพื่อนๆนะผมจะเอามาแจกท่านผู้ชมนะครับผม ผมจะเอามาแจกคนดูนะครับถ้ามันเหลือจากเอาไปช่วยเด็กๆเสร็จแล้วนะครับผมจะเอามาแจกคนดูนะ ก็ใครอยากได้ตังค์ก็กดติดตามไว้นะครับผม กดติดตามช่องของ Joker Hunter ไว้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ดีกว่านะครับผม ไว้พบกัน EP หน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ